สวัสดีครับช่างวินคันเร่งไฟฟ้านะครับวันนี้มาแปลกๆนิดนึงนะครับมากับรุ่น foton นะครับหนึ่งร้อยหกสิบแปดแรงม้านะครับเป็นเป็นตัวใหม่ในป้ายแดงๆอยู่เลยไหม อ่าก็บอกว่าป๋าแกบอกว่ามีปัญหารถอืดคันเร่งหน่วงแล้วก็อยากจะประหยัดน้ำมันเพิ่มขึ้นมากกว่านี้นะครับอันนี้ก็เป็นรถตู้นะครับบรรทุกสินค้าประมาณสิบสองตันนะครับผม อ่าก็เพิ่งออกมาก็มีปัญหารถอืดซะแล้วก็หลายๆพี่ๆหลายๆคนก็ ถามผมพ่อว่ารถ foton มีไหมตอนนี้ผมมาวัดสัญญาณเมื่อ สองสาม วันที่แล้วก็คือ ทดสอบได้เรียบร้อยนะครับวันนี้มาจัดคันเร่งไฟฟ้าแล้วก็กล่องดันรางพร้อมกันเลยนะครับเดี๋ยวผมมารีวิวให้ดูนะครับว่าตัวสินค้าเป็นยังไงบ้างนะครับผม อ่าก็เป็นปลั๊กตรงรุ่นทั้งกล่องดันรางแล้วก็กล่องคันเร่งไฟฟ้านะครับก็เก็บงานให้เรียบร้อยเลยนะครับผม อ่ะผมก็จะติดไว้ทางนี้นะครับ ติดตั้งแล้วไม่มีไฟโชว์นะครับ อ่ะติดตั้งไว้ตรงนี้เลยนะครับอันนี้เป็นกล่องคันเร่งไฟฟ้านะครับอันนี้เป็นกล่องดันราง อ่าเก้า step เหมือนกันนะครับมีโหมด เอ ไอ นะครับ มีวัดแรงดันนะครับไม่ต้องไปใช้เบอร์ ให้เราเลือกโหมด A ทำงาน auto ให้เราเลยนะครับอันนี้คือเป็นกล่องดันรางมีวัดแรงดันเดี๋ยวลองเหยียบคันเร่งดูนะครับ รอบขึ้นไว รอบขึ้นไวชัดเจนเลย อ่าแล้วก็ คันเร่งไฟฟ้านะครับก็ step เดิมที่ผมเคยแนะนำไปหลายๆคลิปนะครับก็ เอ ไอ รถเปล่าแล้วก็โหมด เอส พี รถหนักขับแค่นี้อัตราเร่งแล้วก็ประหยัดน้ำมันนะครับ อ่า step ผมก็ คันเร่ง เอส พี อ่ารถ รถหนักให้เปิดกล่องเปิดกล่องจะมีจุด สังเกตที่จุดใต้ตัว A อ่าปิดจะไม่มีจุดนะครับ แค่นี้พอรถเปล่าปุ๊บก็ให้ปิดกล่องดันรางแล้วก็เปิดคันเร่งไปที่โหมด เอ ไอ อ่าครับผมประมาณนี้นะครับสำหรับพี่ที่ขับ foton นะครับ ตัวใหม่ล่าสุดเลยครับตัวนี้ อ่ามีของ จัดให้พร้อมเรียบร้อยนะครับผม อ่าคันเร่งไว อ่าสวยๆหล่อๆคันนี้เลยนะครับ โอเคก็มาใหม่คันไหนที่ ผมพอหาได้ก็จะทำให้นะครับผม อ่าพี่ๆคนไหนสนใจก็สอบถามได้เลยครับช่างวินคันเร่งไฟฟ้านะครับรู้รีวิวผมเพิ่มเติมก็พิมพ์คำว่าช่างวินคันเร่งไฟฟ้าใน Facebook YouTube แล้วก็ TikTok นะครับผมจำชื่อผมได้หาผมเจอนะครับเลือกใช้บริการช่างวินก็เหมือนเลือกเมียครับถ้าเลือกดีเขาก็ดูแลดีครับสวัสดีครับ